สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มีทริคอะไรมาดูกันครับ คลิปนี้นะครับเป็นประสบการณ์ตรง จากการใช้งานโปรเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดของแต่ละค่ายมานะครับสำหรับท่านที่ยังกังวลว่า เมื่อเราเติมเงินเข้าไปในระบบไม่ทัน จะทำยังไงดี มาดูกันเลยครับ มาดูของเครือข่าย TrueMove H นะครับ ของ True เมื่อเราเติมเงินเข้าไปในระบบไม่ทัน เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเติมเงิน ระบบก็จะทำการตัดเงินให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ ในของ True นั้นจะมีข้อความแจ้งเตือนมาก่อน ก่อนที่เวลาเน็ตจะหมดนะครับ ถ้าเราเติมเงินหลังจากนั้นไม่ทัน ระบบก็จะยังไม่ต่ออายุโปรให้ และมีข้อความแจ้งเตือนกลับมา แต่เมื่อเราเติมเงินเข้าไปครบจำนวน เท่ากับราคาโปรแล้ว ระบบก็จะทำการตัดเงินแบบอัตโนมัติ และต่อโปรให้เราเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดอะไรเพิ่ม ซึ่งข้อควรระวังคือ ในระหว่างที่เรามียอดเงินไม่เพียงพอให้ระบบได้หักเงินนั้น ถ้าเราเปิดอินเทอร์เน็ตอยู่และมีจำนวนเงินคงเหลืออยู่ ก็อาจจะถูกหักค่าบริการการใช้งานอินเทอร์เน็ตไปจนหมดนะครับ ส่วนตัวผมใช้เทคนิค เติมเงินไว้ให้พอดีกับจำนวนราคาโปรนะครับ เพราะว่าเมื่อเติมเงินไม่ทัน ระบบก็จะไม่สามารถหักเงินส่วนอื่นได้ ต้องรอจนกว่าเราเติมเงินครบจำนวน จึงจะสามารถตัดค่าบริการได้นะครับ มาดูของเครือข่าย AIS กันบ้างนะครับ ในส่วนของ AIS นั้นก็จะเหมือนกับของ TrueMove H คือ เมื่อเราเติมเงินเข้าไปในระบบไม่ทัน และไม่สามารถหักเงินได้ ตัวโปรก็จะไม่สามารถใช้งานได้ชั่วคราว แต่ถ้าหลังจากนั้นเมื่อเราเติมเงินเข้าไปครบจำนวนราคาของโปรโมชั่นที่เราสมัครไว้ ระบบก็จะทำการหักเงินและต่ออายุให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ของ AIS กับ True ค่อนข้างจะสะดวกสบายหน่อยนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เมื่อเราเติมเงินเข้าไปครบจำนวนราคาโปรแล้ว ระบบก็จะตัดให้อัตโนมัติเลย มาดูของเครือข่าย dtac กันบ้างนะครับ ของ dtac จะแตกต่างจากของ TrueMove H และของ AIS คือเมื่อเราเติมเงินเข้าไปในระบบไม่ทัน เพื่อที่ให้ระบบตัดเงินเพื่อต่ออายุโปรเน็ตไม่อั้นไม่จำกัด ของ dtac จะทำการตัดไปเลยนะครับ วิธีการที่จะแก้ไข ของ dtac ก็คือ เราต้องโทรไปติดต่อที่ 1678 dtac Call Center นะครับ แล้วก็แจ้งกับทางพนักงานไปเลยว่า เติมเงินเพื่อต่ออายุโปรเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดไม่ทัน รบกวนช่วยกดสมัครให้ใหม่ จากประสบการณ์ที่ใช้งานมา ทางพนักงานก็จะทำการต่ออายุโปรให้เรานะครับ โดยการที่ให้เราเติมเงินเข้าไปครบจำนวนเท่าราคาโปรโมชั่นที่เราสมัคร สักครู่พนักงานก็จะทำการต่อโปรให้เราเองนะครับ ครบทั้ง 3 เครือข่ายหลักๆ แล้วนะครับสำหรับวิธีการต่ออายุโปรเน็ตไม่อั้นไม่จำกัด ในกรณีที่เราเติมเงินเข้าไปไม่ทันก่อนวันที่สมัคร ทั้ง 3 เครือข่าย มีวิธีการตามนี้นะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ